สบายดีพี่น้อง นี่สาวนาบ้านป่าสิพามาเลาะเบิ่ง เลาะเฮือน พี่น้อง หมากส้มโอ กกบักส้มโอพี่น้อง หน่วยน้อยก็มีกำลังเป็นหมาก หมากส้มโอ มาส่องเบิ่งน้ำสร้าง โอ้ เลิก บ่เห็นฮอดน้ำ ตกลงนี่ ดอกม่วงพี่น้อง หมากม่วง กำลังเป็น ม่วงก็มี กอหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้บงหวาน นี่แหนง ยอดมันพี่น้อง ยอดหน่อไม้นี่ เห็นบ่นี่ นี่ยอดหน่อไม้นี่ พอดีแกงเลยนี่ มีหลายอยู่ มีหลายยอดอยู่ มาทางนี้ก็มีหมากม่วงพี่น้อง หมากม่วง หมากม่วงน้อย พอดีกินส้ม หมากม่วงน้อย พอดีกินส้มแซ่บๆ มะขามพี่น้อง กกมะขาม มะขามหวาน เป็นหมากแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สูง <coughs> หมากม่วง ต้นมะม่วงอีกแล้วมานี่กะหลาย พี่น้อง หมากม่วง นี่กกบักเล่นพี่น้อง หมากเล่น หมากเล่นนี่นะ มะเขือเทศน้อย หมากเล่นกำลังเป็นหมาก มีทุกอย่าง กกดอกดาวเฮือง กกดอกดาวเฮือง นี่ผักบุ้งพี่น้อง งามบ่พี่น้อง บ่แม่นผักมันแก้ว บ่แม่นผักบุ้ง นี่ก็กกส้มโอ กกส้มโอ กกนี่บ่ทันเป็น ต้นพลู ต้นพลูปลูกไว้ให้ผู้เฒ่าเคี้ยวหมาก ต้นพูนี่พี่น้อง
อันนี้หอมบ่
ต้นพู กูบักต้องพี่น้องอันนี้ กูบักต้อง ประเทศไทยเอิ้น กระท้อนเนาะ หมากต้อง